ครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับ Peter ปัญญาวี Channel นะครับ ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มาทำคลิปเท่าไหร่นะครับ เพราะว่างานประจำที่ทำอยู่เนี่ยตอนนี้มันวุ่นวายมากเลยนะครับผม อ่ะ วันนี้ผมจะพามาดูทุเรียนนกนะครับ ที่ผมเคยเพาะเอาไว้เมื่อช่วงปลายปีที่แล้วนะครับ ทุเรียนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ปลูกยากนะครับสำหรับมือใหม่ แต่ทุเรียนก็ตายยากเช่นกันนะครับ ดูอย่างเจ้าต้นนี้นะครับ ทุเรียนนกนี่นะ ถ้าใครจำกันได้นะครับ ต้นนี้เนี่ยผมได้เอายอดหมอนทองมาเสียบนะครับ แล้วพอมันแตกยอดแตกอะไรขึ้นมาปุ๊บ ด้วยความที่ผมเป็นคนอยากรู้อยากเห็นอยากทดลองนะครับ ผมก็ตัดออกไปเนี่ยนะครับ พวกนี้ผมตัดออกไปเสียบยอดต่อไปเสียบตรงที่อื่นต่อนะครับ แต่มันก็ต้นอื่นมันไม่ติดหรอกครับ ไอ้ต้นนี้มันดูเหมือนจะตายแล้วนะครับ แต่ว่านี่ครับเขาแทงยอดอ่าแทงหน่อขึ้นมาใหม่นะครับ จากเมล็ดเดิมนะครับ คืออันเนี้ย อันนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของทุเรียนนกนะครับ อันนี้คือบริเวณที่ผมเสียบยอดมันนะครับ สังเกตดีๆนะครับ มันเหมือนรอยหักนะครับ แต่ว่าไม่ใช่นะครับ เป็นรอยที่ผมเสียบยอดนะครับนะครับเพื่อนๆคุณผู้ชมนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ บริเวณนี้ที่เป็นรูปสามเหลี่ยมเนี่ยนะครับ ก็คือบริเวณที่ผมเสียบยอดไปนะฮะแล้วนี่นะครับ ด้านบนเนี่ยก็คือเป็นพันหมอนทองนะ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็คือเป็นทุเรียนนกนะครับ นี่นะครับ มันตายยากจริงๆนะครับ แต่ว่ามันก็ปลูกยากเช่นกันนะครับ เห็นต้นนี้ก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปฝากเพื่อนๆนะครับ แล้วเดี๋ยวฤดูกาลนี้มันใกล้จะมาถึงเรื่องของการเพาะเมล็ดแล้วนะครับ เพราะว่าทุเรียนเริ่มออก เริ่มจำหน่ายกันเยอะแยะมากมายตามท้องตลาดนะครับ ราคาก็ค่อนข้างแพงด้วยนะครับ ช่วงนี้ ก็เดี๋ยวถึงฤดูการ เพาะเมล็ด ผมก็จะมาทำคลิปการเพาะเมล็ดอีกนะครับผม ทำกันทุกปีเลยนะ <laughs> ยังปลูกไม่เป็นสักต้นเลยครับ ยังปลูกไม่ได้สำเร็จผลสักต้นเลย แต่ว่าไม่เป็นไรครับ พยายามกันเรื่อยๆไปนะครับ ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้กลับบ้านที่อุดรนะครับ เพราะว่า ติดปัญหาเรื่องการเดินทางด้วยนะครับ เรื่องของ โรคโควิด สิบเก้า นะครับ ก็ยังไม่สามารถ เดินทางได้สะดวกเท่าไหร่นะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้นะครับผม เดี๋ยวมีโอกาสนะครับ จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการ เพาะเมล็ดทุเรียนแล้วก็ ถ้าสมมุติว่าเนี่ยนะครับ ไอ้เจ้ายอด หมอนทองเนี่ยที่เขากำลังเนี่ยนะครับ มัน มันสามารถ ต่อยอดขึ้นมาเป็นต้นได้อีกครั้งหนึ่ง ผมก็จะเอาไอ้ยอดนี้ออกไปนะครับ หรือ ถ้ามันแข็งแรงกว่านี้ ผมอาจจะหา พันธุ์อื่นๆมาเสียบนะครับ ให้มันเป็น สองพันในหนึ่งต้น นะครับผม อ่ะ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็ขออภัยทุกท่านนะครับ ที่ติดตามกันมาแล้วก็ห่างหายไปนานเลยนะครับผม เอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ